สวัสดีจ้าทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้อันเดินไปเจอถั่วเนาะถั่วนี่มันเป็นถั่วแบบว่า มันมันไม่ไม่ถึงแก่แห้งแล้วก็ไม่ไม่ใช่ว่าหมาดๆนะ เราจะออกไปทางแห้งเลยเนาะมาก <laughs> ออกไปทางแห้งมากกว่าพูดแบบไหนไม่รู้ ก็เลยไปเดินไปเอ่อเจอที่ร้านแขกเนาะหรือว่าร้านอาหรับเขามีของก็จะมีของไทยของอะไรขายหลายอย่างเนาะพอดีก็ไปเจอถั่วนี่ อยากกินถั่วต้มเนาะ เม็ดมันก็จะประมาณเนี้ยเนาะมันจะไม่มันมันจะไม่ค่อยเม็ดใหญ่เหมือนถั่วที่บ้านเรานะ แต่มันก็แน่นๆอยู่นะก็ต้องเลือกออกก่อน เลือกเอาที่มันเสียมัน เน่าออกก่อนเนาะ เดี๋ยวค่อยเอามาล้าง ก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็ล้าง จะมีดินมีอะไรนะดินติด เพราะว่ามัน มันออกไปทางแห้งมันก็จะต้องล้างหลายน้ำหน่อยหนึ่งเนาะ ดูว่ามันแห้งแล้วมันลอยน้ำ เราต้อง ค่อยๆเคล้าให้มันนั่น แบบเหมือนให้ดินมันออกเนาะดินมันก็จะอัน ดูน้ำมันจะนัวมากเลย ก็ค่อยๆล้างไป อยากกินมาก อยากกินถั่วต้มเนี่ย เพราะมันไม่มีเนาะมันไม่มีถั่วสดขายเนาะพอไปเจอแบบนี้เราก็ต้องเอามาล้างแล้วก็ ล้างแล้วก็แช่น้ำ แช่น้ำเอาไว้สัก ก็แล้วแต่สะดวกเนาะว่าจะแช่ไว้นานขนาดไหน ก็ล้างให้สะอาด มันหา หาซื้อยากเพราะเราซื้อที่เขาต้มมาจาก ที่เขาส่งมาจากเมืองไทยเคยซื้อมาแล้วมัน มันบูดเนาะ ซื้อมามันก็บูดเราก็เลยอัน ไม่กล้าซื้ออีกแต่ที่เขาส่งมาจากเมืองไทยเม็ดมันใหญ่จริงๆเนาะ เม็ดมันใหญ่ใหญ่มันน่ากินมากเลยแต่พอซื้อมามันบูด ก็เข้าใจอยู่นะเพราะว่าเกิดจากการขนส่งเนาะกว่าจะมาถึง ร้านค้า กว่าเราจะได้อันซื้อเนาะมันก็เหมือนมันก็บูดไปแล้ว เอาไปเจอแบบนี้เออเอามาดัดแปลงเอาก็ได้มันก็พอได้ ก็พอได้อันมันก็ ทำให้หายอยากไปเหมือนกันนะ เนี่ยต้ม นี่ตอนซื้อมาก็ประมาณสามขีดนะเพราะมันแห้งมาก ไม่ถึงครึ่งโล โลหนึ่งก็อยู่ประมาณ โลหนึ่งมันเก้าสิบ น่าจะสามร้อยเนาะประมาณสามร้อยบาทบ้านเราเนาะกิโลหนึ่งนะแต่อันนี้ที่ซื้อมาไม่ถึงโลหรอกเพราะมันแห้งมาก แต่ก็ไม่ถึงกับว่าแห้งจนเราขั่วได้นะ ก็ยังมีเหมือน เหมือนมันยังไงอะไม่ถึงแก่แห้งแล้วก็ไม่ถึงแก่ ว่าหมาดๆ แล้วก็ล้างหลายๆน้ำจังหน่อยเพราะว่าดินมันหลาย คราวนี้เราก็จะแช่ละ โดยการแช่เราก็เอาตะแกรง หรือเอากระชอน หรืออะไรก็ได้ที่มันเป็นเป็นเนี่ยเป็นแบบที่ว่าน้ำมันจะนี่ได้ เพราะว่าเราต้องกดไว้ เพราะถ้าเราไม่กดไว้เนี่ย มันจะลอยเนาะ มันจะลอย เราก็เอาแก้ว วางลงไป หรือจะเอาขวดเอาอะไรก็ได้ใส่น้ำให้มันหนักๆไว้ แล้วก็แช่ไว้เลยสามชั่วโมง หรือว่าสี่ชั่วโมง แต่ว่า <laughs> วันนั้นว่าจะแช่ไว้สักสามชั่วโมง เราก็จะมา จัดการสักหน่อย ทำนู่นทำนี่ทำไปตลาดไปอะไร ค่ำจนได้ก็เลยต้องแช่ข้างคืนเลยค่ะเนี่ย แช่ข้างคืน ก็ล้างอีกสัก น้ำหนึ่งแล้วเราค่อยเอาไป เห็นไหมพอเราแช่นานสีเปลือกมันก็ออก เดี๋ยวเราก็จะได้ถั่วต้มดังใจหวังแล้ว นี่แหละเนาะอยู่ต่างแดนก็คือแบบว่า ต้องดัดแปลงเอาเนาะ ล้างจริงๆเนาะล้างแบบไม่ไม่ไม่เสียดายน้ำเลย เอาใส่หม้อหุงข้าวจ้า เอาไปหุงเอา เราจะได้ไม่ต้องต้ม ง่ายๆ ไม่ต้องคอย control มัน เพราะ เพราะว่าหม้อดีดเมื่อไรก็เมื่อนั่นแหละ แล้วก็ใส่น้ำ เพราะว่าเราเรานี่ก็แช่ไว้เหมือนประมาณสักสี่ชั่วโมงหรือแต่อันนี้แช่ค้างคืนไว้เนาะ น้ำก็ไม่เยอะหรอกเนี่ยประมาณสักนี่แหละเหมือนเราหุงข้าวเนี่ยเนาะ ประมาณนี้แหละพอเราแช่ไว้นานแล้วเนาะมันก็เหมือนถั่วสดแล้ว ใส่เกลือลงไปเลยจ้า เกลือนี่นักมือไปหน่อยเด้อบอกก่อน เกือบเค็ม แล้วเราก็ไปหุง ก็หุงก็กดโปรแกรมปกติที่เราหุงข้าวเนาะจ้ะ เห็นไหมก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมันก็จะได้ออกมาแล้วจ้าเนี่ยถั่วเราสุกแล้ว มันก็จะได้เม็ดสวยๆ จะจบแล้วเด้อจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ก็เอามาแบ่งปันกันเนาะ ถั่วต้มต่างแดนหรือว่า ถั่วหุงต่างแดนเนาะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงเด้อจะปลอดโรคปลอดภัย ฝากเม่นไว้ด้วยเด้อ สิ่งไหนที่ผิดพลาดก็ขออภัยด้วยเนาะจ้ะเนาะ บายบายเด้อค่ะ ดูแลสุขภาพนะ บายบายจ้า